โอ้โห บ้านเธอหลังใหญ่มากเลยอ่ะ
อ้าวก็ฉันให้ หลังใหญ่ไง
โอ้อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่ไม่มีเพื่อนเลย
โอ้เหงาไหมล่ะ
ฉันเหงา แต่ฉันก็มีหมาเป็นเพื่อน
เหรอ อ๋อมีหมาเป็นเพื่อน
ฉันมีหุ่นด้วย
ไหน อืม แล้วนี่เธอเอาตะกร้าไว้ข้างบนบ้านเลยเหรอคะนั่นน่ะ
ก็ใช่เพราะว่าไม่มีที่ไหนวางแล้วจะวางข้างล่างเหรอได้
อ๋อมีสไลเดอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ฉันจะไปให้ดู
โอ้โหสไลเดอร์ ติด
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวบ้านแสนสุขนะคะ มาดูตรงนี้เลย บ้านหลังใหญ่กับบ้านหลังเล็กตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีกี่ชั้น
มีกี่ชั้นคะลูกขา
เด็กๆนับ1 2 3 4 5 6 7
7 ห้อง
มี 7ห้องเลยเหรอ
แล้วหลังบ้านอีกหลังหนึ่งของคนอื่นมี1ชั้น
มี1ชั้น
เพื่
อันนี้อ่ะ
อนๆจะเลือกบ้านไหน เลือกเลย
ได้ค่ะแม่ขอเลือกตรงนี้เป็นบ้านของ
แม่
แม่กระต่ายนะคะ
ค่ะ
แม่กระต่ายอยู่บ้านนี้ค่ะ
Okay.
เอวาขอเป็นแมวอยู่บ้านนี้
Okay.
ได้เลยเราเป็นเพื่อนบ้านกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะบ้านติดกัน
อ๋ออยู่บ้านติดกันเอ แม่กระต่ายเดินไป หาน้องแมวดีกว่า สวัสดีจ้าน้องแมวจ้า
สวัสดี
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ฉันใส่ชุดสีขาวอยู่เพราะฉันยังไม่ได้อาบน้ำ
ว้า ยเหม็น
ที่อาบน้ำ
ต้องไปอาบน้ำก่อนดีไหมจ๊ะ
ดี
ไหนไปอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวรอหน้าบ้านนะ
อาบน้ำอาบน้ำล้างหน้า แปรงฟัน ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ไปใส่ชุด
นี่น้องแมวอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
สวัสดี
จ้า
ฉันอาบน้ำแล้ว
ได้ฉันขอไปเที่ยวชมบ้านเธอหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้บ้านฉันมีหมาด้วย
ไหนไปดูหน่อย โอ้ยเจ้าหมาสีชมพูชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อว่า
หมาชื่ออะไรคะ
สีชมพู ชื่อว่าชมพู
ชื่อน้องชมพูเหรอ
ใช่น้องชมพู
แล้วเธอชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ฉันชื่อว่า น้องแมวเหมียว
อ๋อแมวเหมียวโอเค ไหนขอดูบ้านเธอหน่อยได้ไหมพาไปดูบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ว่าฉันมีกระเป๋าสุ่มด้วยแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ยกระเป๋าเหรอ
ฉันให้ยืมได้
จริงอ่ะ
จริง
ได้ขอยืมหน่อยนะ
เอาไป
ขอถือไป <laughs> ถือไป ขอขึ้นชั้นบนหน่อยได้ไหมอ่ะ
จ้าเธอต้องเดินตัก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 
โอ้โห บ้านเธอหลังใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาก็ฉันให้ หลังใหญ่ไง
โหอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่ไม่มีเพื่อนเลย
โอ้เหงาไหมล่ะ
ฉันเหงา แต่ฉันก็มีหมาเป็นเพื่อน
เหรอ อ๋อมีหมาเป็นเพื่อน
ฉันมีหุ่นด้วย
ไหน อืม แล้วนี่เธอเอาตะกร้าไว้ข้างบนบ้านเลยเหรอคะนั่นน่ะ
ก็ใช่เพราะว่าไม่มีที่ไหนวางแล้วจะวางข้างล่างเหรอได้
อ๋อ มีสไลเดอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ฉันจะลองให้ดู
โอ้โห สไลเดอร์ ตี
ค่ะ
แล้ววันเนี้ย เธอทำอาหารกินหรือเปล่า ฉันขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
ไหนอ่ะ เอามาให้กินหน่อยนะ
นี่อยู่โต๊ะตรงนี้มานั่งทานเลย
ได้จ้า เอาเก้าอี้จ้า
นั่งเลย ฉันยืนกิน
อืม ได้ โอ้โห เรากินอาหารกันอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะ
ฉันเตรียมพร้อม
โอ้เหรอ อร่อยนะอาหารบ้านเธอเนี่ย โอ้โห ฉันอิ่มแล้วล่ะ
ฉันก็อิ่มแล้วล่ะ
อ่าเอะแล้วเธอจะชวนฉันไปไหนดีนะ วันนี้มาเที่ยวบ้านเธอเนี่ย
ไปเล่นหมาไหม
เล่นหมาเหรอ ได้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 
เพราะฉัน ไม่มีเพื่อนเล่นฉันก็ไปเล่นกับหมา
อ๋อเหรอ ลงบันไดก่อน
รอด้วย
ลงอย่างรวดเร็ว
จับรอบันไดด้วยเดี๋ยวตกลง
อือฮึ โอเค อ่ะ นี่ฉันเพิ่งเห็นว่าบ้านเธออะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ฉันลืมไปเลยฉันไม่รู้เลยว่าบ้านฉันมีมอเตอร์ไซค์ฉันจำไม่ค่อยได้อะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เธอพาฉันไปเที่ยวหน่อยสิ ขับวนๆแถวนี้ก็ได้สองสามรอบ
ได้
เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้ว
เร็ว
อ่า
ฉันแค่ไปอยู่หน้า
ได
ฉันอยู่ข้างหลังครับเร็ว
้
ฉันอยากดูบ้านเธอมากอ่ะวน10 รอบอ่ะ
โอ้ วนมาดูบ้านฉันเหรอ
ใช่
บ้านฉันน่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะขอไปเตรียมของที่บ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
ฉันยก ได้แต่ฉันเอาอาหารโต๊ะมาให้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อืมยกโต๊ะมาให้ด้วยเหรอ
อึ๊บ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 วางไว้ตรงนี้
อ๋อนี่แต่ที่บ้านฉันอ่ะมี ชิงช้าด้วยนะมันหมุนได้ด้วยนะดูส
แต่ฉันอ่ะมีต้นไม้ใหญ่เลยฉันปลูกเองด้วยนะ
ิ เหรอ
อยู่ตรงนู้นไม่เห็นหรอกเพราะว่า บ้านหลังนั้นมันบัง
เหรอ
อยู่ ต้องไปดู ใกล้ๆอ่ะได้เหมือนกัน
อือหือ
ต้น นั้นชื่อว่า ต้น กล้วย
ต้นกล้วยโอเค
ใช่
แต่ฉันว่านะวันเนี้ยฉันเหนื่อยแล้วล่ะฉันอยากพักผ่อนละ งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้านก่อนนะแล้วฉันจะกลับมานอนแล้วนะ
ได้ ได้
อืมไปกลับบ้านก่อนนะ แล้ววันหลังอ่ะฉันจะชวนเธอมาเที่ยวบ้านฉันใหม่นะโอเคไหมอ่ะ
ได้เธอต้องสร้างบ้านหลังใหญ่ๆหน่อยฉันไม่เห็นมีอะไรเลย
หรอ
เธอต้องมี2 ชั้นฉันถึงจะดูได้
อ๋อโอเคโอเค งั้นฉันไปส่งเธอที่บ้านแล้วนะ แล้วเดี๋ยววันหลังอ่ะ
ฉันขับมอเตอร์ไซค์จ้ะ
อ๋อไปมอไซค์โอเคบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้า
กดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด subscribe ขอบคุณค่ะ